ดีค่ะทุกท่าน พวกเราเป็นชาวนาจังหวัดสุรินทร์นะคะณชนตรงใจพร้อมด้วยคุณพ่อประสินคุณแม่รอม คุณแม่พนัชกร และก็วันนี้ก็มากับพี่สาวด้วยนะคะพัชรนันท์ตรงใจนะคะ เป้าหมายที่เรากำลังทำตอนนี้นะคะ นอกจากที่เราจะผลิตข้าวอินทรีย์แล้ว เราจะผลิตเป็นพันธุ์ข้าวปลอดเคมีและพันธุ์ข้าวอินทรีย์ค่ะ เหตุผลเพราะว่าตอนนี้นะคะ พันธุ์ข้าวเนี่ยเป็นความต้องการของ ชาวนาทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสุรินทร์เนี่ยที่ทราบข้อมูลก็คือว่าต้องการพันธุ์ข้าวแต่ละปีประมาณ 60,000 ตันนะคะ ซึ่ง มีพื้นที่ในการทำนาประมาณ 3 ล้านไร่นะคะ ทีนี้ 60,000 ตันเนี่ยทางศูนย์วิจัยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์และก็ศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆ ผลิตได้เนี่ยอย่างมากก็ได้ข้าวคุณภาพไม่เกิน 20,000 ตันต่อปี ก็มีช่องว่างอีกตั้ง 40,000 ตันค่ะ ซึ่งเกษตรกรก็เก็บพันธุ์ข้าวไว้ใช้เองอะไรต่างๆ ก็เลยทำให้พันธุ์ข้าวเนี่ยยังมีการปนสายพันธุ์อื่นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ พยายามที่จะทำพันธุ์ข้าวให้บริสุทธิ์ขึ้น คือไม่ปนสายพันธุ์อื่น ก็จะส่งผลต่อเรื่องราคานะคะ ราคาสูงขึ้นเราก็สามารถทำตลาดได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมกันนะคะทำให้จังหวัดสุรินทร์เป็นเมืองพันธุ์ข้าวอินทรีย์ร่วมกันค่ะ